สวัสดีค่ะครูฟางเองนะคะ สวัสดีคุณที่รักของครูฟาง วันนี้คุณครูจะมาคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมานะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเออมี mindset แบบไหนก่อนที่คุณจะเริ่มเรียนเต้นอย่างจริงจัง คุณครูรู้แหละว่าคุณอ่ะชอบเต้นแล้วก็ enjoy การเต้นชอบในเสียงเพลงถูกไหมคะจนอยากจะเรียนเต้น แต่ว่าคุณก็ต้องมีการเตรียมใจและเตรียมวิธีคิดนิดหนึ่งในการที่จะเริ่มทำ บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเต้น แต่อาจจะเป็นกิจกรรมอื่นๆที่คุณกำลังสนใจด้วย วันนี้ค่ะสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขในระยะยาวในการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง มันจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยคือเป้าหมาย ถ้าวันนี้คุณไม่มีเป้าหมาย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าล่องลอยล่องลอยนะคะ พอคุณเจออุปสรรคมันก็จะล้มเหลวได้ง่ายขึ้น วันนี้เรามาลงลึกกันนิดหนึ่งสำหรับคุณครูฟางนะ เป้าหมายมันจะมีอยู่สองอย่าง คือแบบละเอียดกับแบบหยาบนะคะ อย่างเช่น ถ้าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะหุ่นดีอ่ะอันนี้คุณครูให้แบบภาพรวมแบบรวมๆเลย เป็นแบบหยาบ แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยคุณอยากจะมี นิสัยที่ดีที่จะเป็นนิสัยที่รักสุขภาพ เช่น คุณบอกว่าทุกเช้าฉันจะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ หรือทุกเช้าฉันตื่นมาออกกำลังกาย อันนี้คือเป็นการ ย่อยนะคะ เป้าหมายให้ชัดเจนขึ้น ระบุให้ชัดเจนนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรและ planning มันต้องมี plan โอเคไหม เช่นเดียวกันเวลาคุณอยากจะเริ่มเรียนเต้นนะคะ คุณก็ต้องชัดเจนในเป้าหมาย เช่น คุณจะถามนักเรียนตลอดว่าทำไมคุณถึงอยากเรียนเต้น ถูกต้องไหมคะ คุณจะได้เจอคำถามนี้เวลาทาง inbox มา ทำไมคุณถึงอยากเรียนเต้น อ่า นั่นคือเป้าหมายของคุณนะคะ ครูจะได้รู้ว่า เอ้ย คุณต้องเรียนอะไร คุณต้องฝึกอะไร ใช่ไหมคะ ใน ในตัวนักเรียนเองอย่างคุณเนี่ย กำลังจะเรียนเต้น คุณก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร แล้วคุณจะจัดสรรเวลายังไง คุณจะต้องกลับไปฝึกอะไรเป็นต้นอย่างนี้ วันสัปดาห์หนึ่งกี่วันหรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้คุณได้เป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการ เช่นเป้าหมายอะไร อยากเต้นเป็น อ่า อยากเต้นเพลงนี้ได้ อ่า อยากออกกำลังกาย คุณก็ต้องไปแตกแยกย่อยเป้าหมายของคุณอีกทีหนึ่ง ร่วมกันกับเทรนเนอร์ของคุณ ถูกต้องไหมคะ คุณก็จะเขาเรียกว่ามันเป็นแรง drive ให้คุณเนี่ย action อย่างจริงจัง เพราะวันนี้ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณไม่มีแรง drive แน่นอนนะคะ วันคุณอาจวันนี้คุณอาจจะทำ พรุ่งนี้คุณอาจจะไม่ทำ เดือนนี้คุณอาจจะทำ เดือนหน้าคุณอาจจะไม่ทำ ถ้ายิ่งเจออุปสรรคคุณยิ่ง ล้มเลิกได้ไวขึ้นนะคะ อันดับที่สองเลย อ่าคือไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ พอบางคนเนี่ย รู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไรแล้วปุ๊บใส่แรงมาแบบเต็มเปี่ยมมากๆเลยนะคะ ไฟลุกท่วมตัวเองเลยแบบนี้นะคะ วันนี้ครูแค่อยากจะมาสะกิดคุณนิดหนึ่งเนาะว่าเฮ้ยการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างเราเริ่มต้นจากความรักความชอบ เราเริ่มต้นจากความสุขถูกไหมคะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มที่จะจริงจังกับมันแล้ว เราจะมีความคาดหวังนะคะในระดับปานกลางถึงระดับสูงโอเคไหมถ้าใครอยู่ในระดับปานกลางถึงระดับสูง คุณจำเป็นต้องฟังครูณตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรอย่าลืมนะว่าเราใช้ชีวิตเราต้องการความสุขถูกไหมคะ สุดท้ายปลายทางต้องการความสุข แต่ถ้าวันนี้ความจริงจังที่จะได้ผลลัพธ์เนี่ยมันทำให้เราไม่มีความสุข ดังนั้นเราต้องคิดใหม่แล้วว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่ถูกทางละ ทำไมครูถึงพูดว่าไปเรื่อยๆนะคะ สนุกสนุกไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนเนาะ เพราะว่าวันนี้ความสุขคือการที่เราจะไม่ทำร้ายตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ ถ้าวันนี้คุณรีบ คุณอัดแน่นเลย เรียนรู้แบบโอ้โหรีบมากเลยเนี่ย มันเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ในระดับที่พอดีนะคะ ความ challenge ความยากความท้าทายก็ต้องอยู่ในระดับที่พอดี โอเคไหมคะ มันถึงจะมีความสุขนะคะ แล้วคุณจะไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองเลยนะคะ มันจะไปได้แบบสบายๆยาวๆ โอเคไหม อันดับที่สามนะคะ ก็คืออย่าลืมที่จะเพลิดเพลินนะคะ กับสิ่งรอบตัวนะคะ เวลาคุณเรียน โอเคแหละ มันสนุก เออ มันสนุก มันได้การ entertain จากคุณครูจากเพื่อนๆ โอเคไหม แต่ว่ามันบางทีเนี่ยเราก็โฟกัสที่เป้าหมาย โฟกัสที่ผลลัพธ์ตลอดเวลาไม่ได้นะคะ คุณจะต้อง enjoy กับการที่คุณเจออุปสรรค คุณยังทำบทเรียนนี้ไม่ได้ โอเค อย่างน้อยเราก็ต้องยิ้ม ยิ้มสู้ไว้และใช้เวลากับมัน โอเคไหมคะ เพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวเองกำลังเรียนรู้ว่า อ๋อ การเต้นมันแบบนี้ได้เหรอ อ๋อ ฉันไม่เคยทำแบบนี้เลย อ๋อ อุ๊ย ฉันทำได้นะวันนี้ อ๋อ วันนี้ฉันทำไม่ได้นะ มันจะมี เอ่อ อะไรหลายๆแบบ องค์รวมหลายๆแบบที่ให้คุณได้สัมผัสนะคะ มันเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่เรื่องเต้นเลย ทุกกิจกรรมเลยที่คุณเริ่มใหม่ คุณจะได้สัมผัสในแวดวงนั้นอะหลายๆมุมนะคะ ครูอยากให้คุณอะเพลิดเพลิน เหมือนเวลาคุณวิ่งที่สวนสาธารณะ ถ้าใครเคยอะ มันจะรู้สึกสนุกมากกว่าที่คุณวิ่งในห้องยิม ถูกไหม เพราะคุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ คุณจะได้สัมผัสกับสายลม คุณจะได้สัมผัสกับพื้นนะคะ คุณจะได้ enjoy กับสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเต้นก็เหมือนกันค่ะ ครูอยากให้คุณแบบ enjoy นิดหนึ่งกับสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างถ้าคุณเข้าใจนะคะ คุณเข้าใจตัวเอง คุณเข้าใจธรรมชาติของกิจกรรมนั้น การเดินทางเส้นทางนี้ของคุณจะมีความสุขไปอีกหลายปีเลยค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ